นะ ตัวกายตัวใจนะในการประพฤติปฏิบัตินะก็เจริญสุขเจริญธรรม ผู้ที่ใฝ่ธรรม ผู้ที่เอาใจใฝ่นะเอาจิตใจคิดพิจารณา นะผู้ที่ตั้งใจแล้วตั้งกายมาแล้ว ตั้งใจด้วย แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะ ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจนะ การที่เราสละ กายนะเวลามา นะมาประพฤติปฏิบัติธรรมมาเป็นนักบวชมาเป็นผู้ ศึกษาธรรมก็ดีนะ ก็ให้ สละใจนะ ใจก็คือความเป็นเรา นะ ความเป็นชื่อที่ติดอยู่ในใจว่าเป็นตัวเรา นะของเราอยู่ในใจแต่พูดว่าไม่ แต่ในใจนั่นนะเต็มเปี่ยมอยู่ ในจิตในใจเต็ม เป็นเรา เป็นชื่อของเราเป็นของเราอะไรก็ของเรา อันนั้นก็คือยังไม่ได้สละนะแต่พูดว่าสละ นะก็ยังเต็ม มีจิตใจเต็มเปี่ยมความมีตัวตนภายใน นะก็เลย พยายามนะสนใจจะไป แต่ไม่เข้าใจนะ หรือเข้าใจแต่ว่าจะทำอย่างไรนะรู้ เราจะทำอย่างไรสละตัวจิตใจเราความเป็นเราออกไปเนี่ย นะแม้แต่ ชื่อของเราที่เต็มอยู่ ในใจ นะมองเล็กๆมองละเอียดหน่อย นะเราก็เลย มีตัวตนที่เป็นจิตใจนะเป็นชื่อ พูดอะไรก็ยังไม่เข้าใจ นะเข้าใจตามแค่คำพูดแต่ในใจเนี่ยยังไม่ได้เอาออกนะ ยังไม่ได้ออกความเป็นเรา นะ อะไรที่เป็นเราอยู่ในใจ นะตัวเองของตัวเองต้องการ อันนั้นก็คือความเป็นเรา นะที่เราออกยังไม่ได้ นะแต่ดูว่าเหมือนจะได้แล้วมาเนี่ยนะ แต่ไม่เคยคลาย ที่จิตใจเราได้นะ อันนี้เป็นเรื่อง ยากมากนะที่จะเห็น นะความเป็นชื่อเป็นเราเนี่ยนะ มันก็เลย มีอะไรนะมี ทั้งที่เราบอกให้รู้จักธรรมะหรือยัง นะสอนให้เราคลายออกนะ ถ้าเรายังคลายไม่ออกก็เรายัง ทำไม่ได้ นะจิตใจเรายังทำไม่ได้ตามธรรม แต่มาปฏิบัติ แต่ใจยังไม่ได้ นะจิตยังไม่ได้เป็น นะไม่ได้รักษาศีลไม่ได้สลายตัวตน ไม่ได้สลายออกความเป็นชื่อเป็นเรา ในใจนะมันก็เลย นะจิตใจเร่าร้อนบ้าง นะหัวใจร้อนภายในร้อนร้อนอย่างไรมัน โดนว่า นะหรือโดนอีกแล้ว นะใจมันก็เลยมีตัวตนร้อน นะมันร้อนข้างในมันร้อนจิตร้อนใจเพราะว่า เราไม่ได้เป็นอย่างเขาว่า แต่ใจมันยังเป็นอยู่ จิตมันยังเป็นอยู่ แต่เราไม่ได้เป็นที่กายเฉยๆแต่เป็นที่ใจ นะตัวตนที่มองไม่เห็น แต่มันเกิด ความรู้สึก ไม่ตรงกับเราคิด เพราะเราไม่ได้มีแล้วนะ แต่ใจเรายังมีเต็มเปี่ยมอยู่ เห็นไหม ให้ปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติไปที่ใจด้วย นะบางคนรู้แล้ว บางคนเข้ามาได้นะกายเข้ามาได้แต่ใจไม่ได้บางคนปฏิบัติจิตอยู่ข้างนอกใจเย็นเบา แต่กายยังไม่ได้อีกนะสลับกันบางคนที่มาเนี่ย ไม่ได้ที่ใจ แต่คนก็ทำงานไปด้วยปฏิบัติทุกวัน อยู่บ้านนะเขาปฏิบัติธรรม ปล่อยวางได้ที่ใจ แต่ปล่อยกายมาไม่ได้อีกนะ เพราะยังมีภาระที่กาย แต่ใจจิตเขาปฏิบัติไม่ร้อนนะ แต่ก็ยังไงก็มันก็ติดอยู่ที่กายนะก็มีเหตุผล มีเหตุและผล ของตัวเองอยู่ นะสรุปแล้วก็ กายมาไม่ได้ บางคนกายมาได้แต่ใจทำไม่ได้ นะปล่อยใจ ให้สลายความเป็นตัวตนนะปฏิบัติที่ใจก็ยังไม่ได้ต้องใช้เวลาอีกเหมือนกัน นะบางคนอยู่บ้านเขาก็ปฏิบัตินะพิจารณาธรรมในจิตในใจอยู่ แต่พวกเราที่มาแล้วอยู่เสียเวลากายมา แต่ทำไม่กี่วันนะ กลับไปก็ทำปฏิบัติจิตใจให้ได้ด้วยนะ มันเป็นเรื่อง ในจิตในใจนะ เมื่อเรากำหนดลมหายใจเข้า นะ คำว่าให้ดูลมหายใจเข้า ให้ดูว่าใจเราเนี่ย มันว่าง มันไม่มีอารมณ์ที่โดนกระทบหรือเปล่าในใจเนี่ย นะ เมื่อเราพูดไป นะแต่ใจเรามันร้อนร้อนเพราะว่า เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะ เขาพูดเราจะเกิน นะแต่พอจริงๆแล้ว เราเถียงนะตอบโต้มานะได้จิตได้ใจ ก็คือนั่นตัวตนแล้ว นะมีตัวหนักตัวตนที่เราร้อนจิตใจที่เราร้อน เพราะว่ามีตัวตนอยู่ในจิต นะ แสดงว่าที่เราปฏิบัติให้มันว่างมันโล่งมันไม่ได้ว่าง ถ้าว่างก็คือได้ยินอะไรก็ไปเลยผ่านไป แต่นี่ให้คิด นะคิด ว่าเขาพูดผิด เราสานั่งทำอยู่เนี่ย แต่ยังว่าเรา นะ ว่าเพื่อให้ปลอดให้ว่าง แต่ว่าโดนว่าเพื่อให้โดนกระทบแสดงว่ามี ตัวตนอยู่ภายใน นะเมื่อกระทบกัน มันก็ร้อนขึ้นมา ร้อนอกร้อนใจ ว่าครูบาอาจารย์หรือคนที่เขาว่านะ เขาไม่ดีนะว่าเรานะแต่ที่จริงการว่าก็ทดสอบใจทดสอบอารมณ์ แต่เป็นจริงแต่ถ้าใจเรา ไม่รู้สึกอะไร นะมันเหมือนกับลมหายใจที่เราหายใจเข้าไป มันก็ว่าง ก็วางใจให้มันว่างอย่างนั้น นะ ก็คือไม่มีความเดือดร้อนในใจนะร้อนจิตร้อนใจขึ้นมา คนก็ร้อนเถียงมาด้วย ใจร้อนไม่พออัตตาตัวตนที่ความคิดว่ามันไม่เป็นอย่างนั้น เกิดอยู่ในใจไม่พอ เถียงมาด้วยปลายวาจาด้วย เพราะว่า ยังไม่เข้าใจนะ ธรรมะคือการปล่อยวางนะ ปล่อยวางที่ใจด้วยนะ แต่นี่ใจไม่ปล่อยไม่วางก็ร้อน การแรงว่าปฏิบัติธรรม ต้องฝึกปล่อยนะปล่อยที่จิตที่ใจ นะ เพราะว่า ให้เราพิจารณาไปนะ เวลาโดน นั่นคือสอบอารมณ์โดนสอบอารมณ์คนไปข้างนอกนะคนเยอะๆเจอเยอะๆนะ เพราะว่าเขาปล่อยกันที่ใจให้ได้นะ จิตจะได้ ว่างนะหลุดพ้นจากอารมณ์โดนกระทบ นั่นนะ คือสภาวะธรรม ที่เรามาปฏิบัติธรรมเพื่อหาสภาวะตรงนั้น นะมันเกิดขึ้นที่ใจโดนกระทบก็เย็นอยู่ นะไม่ได้ เกิด กระทบกันในความคิดในความเป็นนะ จิตใจ นะนั่นคือสภาวะธรรม ถ้าเรายังมีอยู่แสดงว่าเราไม่ได้เข้าใจว่าอุตส่าห์มาปฏิบัติธรรม เพื่อไปหาสภาวะนั้นเอาใจไปหาสภาวะนั้น นะถ้าสภาวะนั้นมันต้องเย็น เพราะอากาศ โดนเขาว่าเขาผ่านไป โดนเขาว่าเพราะเราทำจริง เราเป็นอย่างนั้นจริง นะใจเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่เราก็ไม่รู้มันหรอก นะลองดูนะลองดูใจลองดูให้ละเอียด นะคนดีกับสภาวะธรรม นะมัน นะเราพิจารณาไป นะ เราปฏิบัติธรรม เพื่ออะไร เพื่อให้หลุดพ้นอะไร หลุดพ้นจากอารมณ์ที่บอกโกรธโลภหลง หมายถึงมันอยู่ในใจนู่นนะไม่ใช่อยู่ที่ปากนะ ไม่ได้อยู่ที่วาจาแต่มันอยู่ในใจ ของผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ว่ามีอารมณ์ขึ้นมาหรือเปล่าในใจในความรู้สึกนะ ถ้ายังไม่ได้ก็เราต้องปฏิบัติต่อไป ปฏิบัติลงไปพิจารณาจิตใจเรา วางปรงวางเขาจะว่าก็วาง นะจนกว่าเขาว่าเราไม่รู้สึกร้อนใจ นะแสดงว่า เราเข้าสู่สภาวะธรรม สภาวะความบริสุทธิ์ของจิตใจ นะใครจะนินทาเรา เราก็เฉยๆให้มันเฉยจริงๆนะนี่ ถ้าเราผ่านบททดสอบได้ก็ นะโลกใบนี้นะมีมากมาย คนทั้งชอบเราก็มี ไม่ชอบเราก็มี เราไม่รู้หรอกว่าใครชอบไม่ชอบ แต่ขอให้เรา วางใจ ว่างๆไว้นะได้ยินเขาด่าเขาว่าก็ อย่าให้มันร้อนใจออกมานะแสดงว่ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ได้เข้าใจธรรมะนะบางคนก็ได้แต่ ร้อนฤทธิ์ร้อนเดชร้อนจิตร้อนใจ นะแผดเผา จิตใจแล้วก็แผดเผาคนอื่น ส่งกระแสจิตที่ร้อนๆมานะใจที่ร้อนๆมานะพวกนี้ก็น่าสงสาร นะเราก็ต้องรับความร้อนไปด้วย นะก็ต้องยอมรับความร้อนจิตร้อนใจ ที่เป็นคลื่นพลังจิตใจที่เราร้อนมา ต้องทนหน่อย สำหรับคนที่เรารักกันได้นะ เราก็จะได้เจริญภาวนาที่ให้ดูลมหายใจนั้น นะบางคนก็ดูลมหายใจจริงๆแต่ไม่เกิด สติปัญญาพิจารณาแตกฉานว่าเขาให้ดูทำไม ดูเพื่ออะไรนะว่าลมมันว่างเพื่ออะไร เขาทำใจให้เกิดสภาวะว่างแบบนั้น นะบางคนเขาไม่ได้คิดหรอกให้ดูก็ดูกำหนดลมหายใจก็กำหนดไป นะแต่ถ้าเป็นสภาวะธรรม ก็คือให้รู้ว่าอารมณ์เราหมดแล้ว นะในใจที่ลมเข้าไปนะมันหมดอารมณ์แล้วมันเป็นอารมณ์เย็น นะเป็นอารมณ์ว่าง ใครกระทบกระทั่งเราก็ว่างไว้อย่าไป ร้อนใจมา แต่ถ้าเราเป็นอย่างนั้นเราก็ร้อนใจก็เรียกว่าตัวตน บางคนก็ถือดี นะไปที่ไหนก็ได้ที่เยอะแยะนะไปที่เขาพูดดีพูดเอาใจแล้วก็สบายใจกลับไป ตัวตนเยอะ ก็เรียกว่าอัตตาตัวตน นะมีที่เลือกเยอะแยะนะไปที่เขา ไม่ยุ่งกับเราเราทำอะไรก็ได้สบายใจดี เราก็จะมาแบบไหนก็จะกลับไปแบบนั้นไม่ได้กัดเกลา กายวาจาใจเราเลย นะแต่ถ้าเขา ขัดเกลาจิตใจเรานะเราก็ไม่ค่อยชอบ ไม่เคยยอมไม่เคยชมเราเลยว่าดีนะ แต่ถ้าใจเราว่างแล้ว เขาก็จะชมเองนะ ขอให้มันดีจริง ที่จริงเราปฏิบัติธรรมมาเพื่อขัดเกลานะไม่ใช่มาเพื่อให้ เอาใจนะได้ดั่งใจ แต่คนไม่ค่อยชอบ นะชอบไปที่สบาย ตามใจตามกิเลส นะ ส่วนน้อยนอกจากผู้ที่เขามีปัญญา เขามีสติคิดว่าโอ้เราเป็นอย่างนี้เขาว่าเรา ได้มองเห็นได้คิดพิจารณาถึงจิตใจเรา แบบนี้มันดี จะได้ถู สนิมที่ใจเรานะที่สิ่งสกปรก ที่มันเกาะอยู่ในจิตใจเราทั้งนานแสนนานแม้แต่มาปฏิบัติธรรม เราก็ยังเป็นอยู่แบบนั้น นะมันก็ มาเพื่อให้ได้ใส่ชุดขาวนะคิดว่าเป็นบุญ นะบุญแค่ภายนอกแต่บุญในใจนี่ยังไม่รู้เรื่องอะไร ว่าตัวตนเป็นอย่างนี้จิตใจเราเป็นอย่างนี้ ก็หาบุญที่ในใจได้ยาก คือการแก้ไข จิตใจของเรานะ